นี้เรามาติดเป็นฟิล์ม VKOOL นะครับบนรถตัวของ BYD ATTO 3 นะครับสำหรับบานหน้ากับซันรูฟนะครับใช้ตัวของ Black EV นะครับ ส่วนรอบคันใช้เป็นตัวของ VK 10 นะครับทำไมต้องใช้แบบนี้หนึ่งปัญหาหลักๆของตัวของฟิล์ม VKOOL นะครับรุ่น VK 10 คือกันสัญญาณนะครับลูกค้าอยากได้สัญญาณเข้าเต็มๆบานหน้ากับซันรูฟนะครับก็เลยติดเป็นตัวของ Black EV นั่นเอง ตัวนี้นะครับจะเป็นฟิล์ม 80% ตัวของ VK 10 นะครับ ตัวที่กันความร้อนได้ดีที่สุด เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วสเปคมันเป็นยังไง นะครับ นี่เข้าไปแล้ว ตัวของบานหน้านะครับ ลูกค้าเลือกใช้เป็นตัวของ Black EV ตัวไหนเอ่ย ตัวนี้นี่ Black EV นะครับ ตัว EV 15 นะครับ ส่วนรอบคันนะครับ ก็ใช้เป็นตัวของ VK10 ตัวที่กันความร้อนได้ดีที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้นะครับ ซึ่งตัวของการความร้อนเนี่ยมันต้องมีมาตรฐานรับรองนะครับ จากอเมริกาหรือจากยุโรปนะครับ ถึงจะไว้ใจได้นะ ตัวนี้ 75% ถือว่าสูงมากครับ แต่ผมปิดประตูนิดนึง นี่ Black EV บานหน้า XEV 15 นะครับ เวลาเราติดออกมาแล้วจะเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น X ตัวของ VK10 นะครับ Black EV 15 VK10 นะครับ ถามว่าเรื่องความใสเคลียร์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ ใสมากๆ แล้วก็กันความร้อนได้ดีสุดๆนะครับ แต่ตอนนี้นะครับผมเอามาจอดกลางแดดเพื่อจะทำให้ฟิล์มแห้งไวขึ้นจะสังเกตได้ว่าฟิล์มตัวนี้นะครับมันเป็นเลื่อมๆหมดเลย เพราะอะไรฟิล์มตัวนี้มีความหนาสูงกันความร้อนดีนะครับ ตัวที่ดีที่สุดของเขาคือ VK10 ครับ แต่ตัวที่รองลงมาก็คือเป็น Black EV เนาะ แต่ว่าเราใช้งานยังไงก็ตามนะครับ เราก็เลือกตัวที่มันกันความร้อนดีไว้ก่อนสำหรับรอบคันบานหน้าเราเอาเน้นใสสะอาดสัญญาณผ่านได้นะครับ อันนี้คือการผสมผสานของ 2 ฟิล์ม 2 รุ่นนะครับ สำหรับอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่คนถามกันเยอะๆ คือมันกันความร้อนได้ดีจริงไหม เขามีการวัดมาแล้วนะครับกันความร้อนได้ถึง 9 องศา 9.6 องศานะครับ มากกว่าฟิล์มอื่นๆนะครับ หรือมากกว่าการที่ไม่ติดฟิล์ม ตัวนี้นะครับยังสามารถใช้ตุกะเรื่องใครที่เป็นห่วงเรื่องผิวนะครับ ตัวนี้ดีมากๆ แล้วก็เหมาะสมกับการใช้งานสำหรับเทคโนโลยีตัวของ VKOOL ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่กันความร้อนได้ดีสุดๆไปเลย แล้วก็เหมาะกับการใช้งานในประเทศไทยที่มันอากาศร้อนแบบนี้นะครับ ถ้าไปไหวนะครับ จัด VKOOL ไปเลย จบๆนะครับ กันความร้อนดีทุกอย่างจบครับ